สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่องปลายขายฟอร์ดวันนี้ปายจะพาลูกค้ามาพบกับรุ่น XLS นะคะ ตัวนี้จะเป็น Open Cab นะคะ ราคาย่อมเยามากตัวเนี้ย 799,000 บาทเท่านั้น ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่นขายดียอดฮิตสำหรับพ่อค้าแม่ค้าหรือไม่ว่าจะเป็นผู้รับเหมานะคะ เป็นรถใช้งานได้จริง ๆ ที่แบบว่าคุ้มค่า ให้ออปชันมาคุ้มมากในราคา 799,000 บาท ตัวนี้ใช้เงินออกรถน้อยด้วย น่าสนใจไหมคะ นี่ ไปชมกันนะคะว่าตัวนี้ให้ออปชันอะไรมาบ้าง นี่เจ้าตัวกระจังหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเทา สีเทาแบบเทาด้านๆอ่ะ ตัวนี้ตัดกับสีดำได้ดีเลยนะคะ นี่ แล้วก็ตัวกระจังหน้านะคะ จะเป็นรูระบายอย่างนี้ เหมือนรังผึ้งอ่ะ ใช่ ระบายอากาศได้ดีมาก แล้วก็ตัวไฟนะคะจะเป็นไฟ multi-reflector นะคะ ตัวนี้ นี่จะเป็นรูปตัว C แล้วก็เขาจะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ เป็นไง แล้วเจ้าตัวกันชนหน้าของเขานะคะ จะเป็นสีดำนำเงาอย่างนี้เลย ที่เดิมๆมาจากโรงงานเลยค่ะนี่เจ้าตัวล้อของเขานะคะ จะเป็นยาง Bridgestone นะคะ ตัวนี้ นี่ ตัวแม็กของเขาจะเป็นสีเงินนะคะ ตัวยางของเขาจะเป็น 255/70 R17 นี่ ตัวนี้ใช้งานได้ดีเลยนะคะสำหรับแบบขนของอะไรเป็นรถใช้งานจริงๆอะแล้วก็ด้านข้างนะคะ ตัวเทอร์โบจะเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะคะ ด้านข้างตัวนี้จะเป็นสีเงินตัดเห็นไหมนี่ตัว XLS จะเป็นสีอย่างนี้ แล้วก็ตัวกระจกของเขานะคะ นี่จะเป็นสีดำเงา นี่เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย ด้านข้าง นี่เขาให้คิ้วกันสาดมาด้วย <laughs> อันนี้เราแถมให้ลูกค้าเอง แล้วก็เปิดประตูนะคะ เปิดดึงอย่างนี้ได้เลย ด้านในของเขานะคะ ปกติตัวนี้จะเป็นเบาะผ้า แต่ว่าตัวนี้เราแถมไปให้ลูกค้าเป็นเบาะหนังนะคะ นี่ซื้อกับเราได้เบาะหนังนะ คอนโซลหน้าตัวนี้เป็นสีดำตัดกับสีเทา เทาแบบออกแลมโบเลยอะเทาเหมือน Raptor เลย ตัวด้านในนะคะ จะเป็นจอขนาดใหญ่ นี่ ไม่ว่าจะเป็นรับโทรศัพท์ เปิดเพลงคือมาอยู่ในจอนี้หมดแล้ว ตัวนี้รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ แล้วก็สามารถปรับอุณหภูมิตรงนี้ได้เลย นี่ ตัวนี้ความเสถียรเหมือนโทรศัพท์เลยนะดูดิ มันเสถียรมากเลยอะแล้วก็ตัวนี้นะคะ สามารถปรับลมแอร์ทางด้านนี้ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นปรับอุณหภูมิทางด้านนี้ได้เลย ก็คือจอเดียวอ่ะใช้งานได้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นการเปิด GPS หรืออะไรก็แล้วแต่นี่ ตัวนี้นะคะ ให้ที่เสียบ USB มาด้วย แล้วก็ตัวนี้วางโทรศัพท์ใส่ของวางกุญแจได้หมดเลย เจ้าตัวเกียร์ของเขานะคะ จะเป็นเกียร์6 สปีด สามารถปรับได้เลยตรงนี้ แล้วก็ ทาง Ford นะคะพวงมาลัย e-Pass ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัย e-Pass ตั้งแต่รุ่นนี้จนถึง Raptor เลยนะคะ เป็นพวงมาลัยตัวเดียวกันหมดเลย ตัวนี้ ขับสบายเหมือนขับรถเก๋งเลย ไม่ว่าลูกค้าจะขับเป็นรถกระบะหรือรุ่นอะไรก็เหมือนขับรถเก๋งตลอดเวลา นี่ ไปดูแคปด้านหลังกัน แคปด้านหลังของเขานะคะ นี่ให้ห้องโดยสารที่กว้างมา คือเห็นไหมตัวนี้ปกติจะไม่มีเป็นเบาะหนังด้านหลังให้นะคะ อันนี้เราก็แถมไปให้ลูกค้าด้วยตัวด้านหลังนะคะ มีที่เสียบชาร์จแบตตรงนี้ได้เพิ่มอีก1รูนะคะ นี่ แล้วก็ลำโพงอยู่ด้านนี้ มีที่วางแก้วให้ด้วยด้านหลัง ตัวนี้มันปิดสบายมากเลยแค่นิดเดียวปิดสนิทแล้วอะ เห็นไหม ด้านหลังนะคะ ตัวนี้ ฝาถังน้ำมันกดทีเดียว นี่สะดวกมาก เป็นดีเซลนะตัวนี้ แล้วก็ตัวคอกด้านหลังนะคะ จะเป็นยี่ห้อ Outlander เลยนี่ยังดี ตัวนี้นะคะนี่ ตัวนี้สามารถถอดเข้าถอดออกได้นะคะ แล้วก็ทางด้านหลังนะคะ จะมีสัญลักษณ์คำว่า Ranger อยู่ด้วย แล้วก็กันชนท้ายตัวนี้เดิมๆจากโรงงานที่มีมาให้เลยนะคะ ไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเลย ด้านหลังจะมีสติกเกอร์คำว่า XLS อยู่ด้านหลังนะคะ บอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น XLS นะ นี่ สำหรับรุ่นที่ลูกค้าเพิ่งชมไปเมื่อกี้นะคะ จะเป็นรุ่น XLS จะเป็น Open Cab นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 799,000 บาทเท่านั้นสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถแอดไลน์เข้ามาหาปายได้นะคะ หรือว่าจะเป็นช่องทางการติดต่อเบอร์โทร สามารถเข้ามาพูดคุยสอบถามโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะ ไม่ซื้อไม่ว่ากันเข้ามาปรึกษามาพูดคุยกันก่อนก็ยังดีสำหรับวันนี้ปายขอลาไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย